นี่ก็ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ก็ <laughs> ปีก็ Happy New Year กันด้วยนะครับ ไม่รู้จะ Happy New Year ทันหรือเปล่านะ กว่าจะทำคลิปนี้ออกมาก็นั่นแหละ เขาดาวกับเพื่อน ลืมอัดคลิปว้าวุ่นเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ผมก็มาทำคลิปแยกแบบนี้แหละ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเป็นปีที่มันเกิดเรื่องแบบเยอะมากๆ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเป็นปีที่ถือว่าดีมากๆสำหรับผมอะนะ มีเรื่องร้ายๆเรื่องดีๆปะปนกันไปในปีนี้ แต่ก็ปีปีที่มีความสุขที่สุดเลยแหละ ส่วนปีปี สองพันยี่สิบสี่ จะทำอะไรต่อ ผมก็จะพยายามทำคลิปให้มากกว่านี้ครับ เพราะว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ผมทำคลิปแบบลงน้อยมาก ผมก็แบบจะลองทำคลิปในปี สองพันยี่สิบสี่ จะลงจะแบบจะลองทำคลิปให้แบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่กว่าจะทำได้ก็อีกนานเลยแหละ ขอให้ทุกคนมีความสุขในปี สองพันยี่สิบสี่ กันด้วยนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ บ๊ายบาย